เหตุการณ์ในวันนั้นผมก็ไปรับลูกสาวตอน 3:30 นะครับตามปกติเวลาเลิกเรียนนะครับ ปกติพอไปรับเสร็จปุ๊บ ผมก็ไปนั่งเล่นกับแกในห้องเรียนนะฮะ เสร็จปุ๊บก็คือ นักเรียนทุกคนก็ทยอยกลับบ้านเนาะมีผู้ปกครองมารับกลับบ้านนะครับ ผมก็เห็นว่าได้เวลาที่สมควรแล้วแหละนะครับก็เลยจะพาน้องกลับบ้านด้วยนะครับก็ตอนนั้นก็เริ่มรู้สึกว่าฝนก็เริ่มตกแรงขึ้นแล้วล่ะครับ ทีนี้พอเราลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ยรถผมจอดอยู่หน้าอาคารพอดีนะครับผมก็กำลังจะเดินออกไปที่หน้าอาคาร นะครับกำลังจะออกประตูไปแล้วแหละนะครับ แต่ลมพายุกับฝนมันแรงมากนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจกลับเข้ามาในโรงเรียน เพราะเป็นห่วงว่า ข้างนอกฝนตกลมแรงน่าจะเป็นอันตรายเราน่าจะกลับพาลูกเข้ามาในอาคารมากกว่า ก็พาน้องกลับเข้ามานั่งในฝั่งที่เป็น ฝั่งโรงอาหารของโรงเรียนนะฮะ เราก็นั่งคุยกัน สักพักหนึ่งน้องเขาก็ถามขึ้นมาว่า พ่อพาหนูมานั่งตรงนี้ทำไม นะครับ ผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรคิดว่าลูกสาวอยากจะไปเล่นเครื่องเล่นฝั่งตรงข้ามหรือเปล่านะครับ ผมก็ชวนแกแบบอ่ะงั้นเรา ไปฝั่งนู้นไหมไปเล่นเครื่องเล่นด้วยกันนะครับ ผมก็ถือกระเป๋าแกมือนึงแล้วก็อีกมือซ้ายก็ จับมือแกลุกแล้วก็จะเดินไปฝั่งนู้นนะครับ พอผมก้าวได้3 ก้าว ผมก็รู้สึกว่าข้างบนเนี่ยมันมีอะไรร่วงลงมานะครับผมไม่ทันที่จะได้แหงนกับขึ้นไปดูผมก็โดนเศษอิฐ ที่ตกมาจากชั้น3เนี่ยทับตัวทั้งหมดนะครับ จังหวะนั้นผมก็ หน้ามืดไปวูบหนึ่งนะครับแล้วก็ทางผู้บริหารของโรงเรียนเนี่ยก็มาช่วยกันพยุงตัวผมออกไป ทีนี้ผมก็เลยถามทางผู้บริหารกับทีมครูที่ช่วยผมออกมาว่าลูกผมอยู่ไหมลูกผมอยู่ที่ไหน นะครับแกบอกว่าตอนนั้นแกไม่เห็นเด็กไม่เห็นลูกไม่เห็นใครเลยนะครับผมว่าไม่ใช่ต้องมีลูกผมอยู่ในนั้น นะครับแกก็ถามว่าลูกผมเนี่ยใส่เสื้อผ้าสีอะไรแล้วก็เลยมีอาจารย์เข้าไปดูในที่เกิดเหตุให้นะครับ ตอนแรกผมนึกว่า น่าจะไม่เป็นอะไรที่หนักมากเพราะว่าตัวผมเนี่ย ก็ยังมีสติดีอยู่แล้วก็เจ็บแค่บางส่วนนะครับ แต่พอน่าจะเป็นคุณโบเจ้าหน้าที่ที่เป็นอาจารย์ที่โรงเรียนนะไปเจอ พอเห็นแล้วแกกรี๊ดดังมากผมก็ตกใจคิดแล้วว่า น่าจะไม่ปกติแล้วแหละนะครับ ผมก็พยายามตะเกียกตะกายลุกขึ้นมานะครับใช้กำลังที่มีอยู่ลุกขึ้นมา ทางผู้บริหารและครูอาจารย์ของโรงเรียนก็พยายามรั้งเอาไว้เพราะว่าเป็นห่วงว่าถ้าเข้าไปเนี่ย มันจะเกิดเหตุถล่มซ้ำขึ้นมาอีกนะครับ ผมก็เลย หันไปบอกกับแกนะครับว่า มันคือลูกของเราอะ เขาคือลูกของผม ผมต้องไปดู ให้เห็นว่าเขายัง ปลอดภัยอยู่หรือเปล่านะครับ ทางอาจารย์ท่านก็เข้าใจนะครับแล้วก็ ให้ผมเข้าไปแล้วก็อาจารย์เขาก็คอยระวังเดินเข้าไปด้วยนะครับ ทำให้ผมได้เจอกับน้องเขา
ก่อนหน้านั้นเราสังเกตเห็นความผิดปกติอะไรไหมคะที่ก่อนที่มันจะเกิดเหตุอะไรอย่างเงี้ย
มัน เรา อย่างที่ว่าเนาะมันเร็วมากนะครับแล้วก็ ดูจากการก่อของผนังมันคือเป็นผนังชุดเดียวกันทั้งหมดไม่ได้มี ผมตัวนี้ผมข้อมูลตัวนี้ผมขออนุญาตยังไม่พูดดีกว่านะครับเพราะว่า มันอาจจะ กระทบกระเทือนหลายฝ่ายนะครับเพียงแต่ว่าผมเชื่อมั่นว่าเป็นกำแพงหลุดออกมาทั้งชุดนะครับแล้วมันผมก็เลยไม่รู้สึกว่ามันมีอะไรที่หล่น รู้ตัวอีกทีก็คือโดนอิฐทับไปแล้วนะครับ
เราอยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์กับผู้ปกครองหรือว่าโรงเรียนยังไงบ้างไหม
ครับก็จริงๆเนี่ย เราควรจะตระหนักในเรื่องของความปลอดภัยเนาะนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเราอยู่กับความไม่ปลอดภัยจนเราคุ้นชินคิดว่ามันปลอดภัยนะครับนี่คือสัญญาณที่อันตรายมาก เมื่อเราอยู่ในสภาวะใดก็ตามที่ จริงๆแล้วมันอาจจะอันตรายแต่เราคุ้นเคยแล้วก็ชินกับมันไม่ได้มองว่ามันเป็นปัญหานะครับโดยหลักการทางวิศวกรรมเนี่ยเรามองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อันตรายมาก เพราะถ้ามนุษย์ คุ้นชินกับสิ่งใดสิ่งนั้นแล้วเนี่ยเขาจะไม่ระวังแล้วก็จะไม่คิดว่ามันจะเกิดอันตราย แล้วผมไม่ได้เน้นในเฉพาะเรื่องของอาคารนะครับผมพูดถึงในเรื่องของการสื่อสารการเดินทางบนรถยนต์ด้วยหรือว่าใครที่ใช้มอเตอร์ไซค์อยู่ นะครับแล้วก็เรื่องนี้ทำให้ผมตระหนักนะครับถึง พระราชนิพนธ์ของสมเด็จนะครับ พระสังฆราชสกลมหาปรินายกสมเด็จเจริญนะครับที่ท่านกล่าวไว้ว่าชีวิตนี้ น้อยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ
จริงๆน้อง
ทุกวันจะไปซัมเมอร์ไปอะไรอะคะ
ช่วงนี้ไปซัมเมอร์ครับเพราะว่าใกล้จะเปิดเรียนเพิ่งจะเข้าโรงเรียนครั้งแรกครับผม
ไปได้กี่วันนะคะ
ไปได้นี่เข้าสัปดาห์ที่2นะฮะ ครับผม
ก่อนหน้านี้น้องเคยเรียนที่ไหนมาก่อนไหมคะ
ครับน้องเคยเรียนอยู่ที่โรงเรียนอุ่นรักเป็นโรงเรียนอนุบาลที่อยู่ใกล้ๆบ้านนะครับ ครับ
หลังจากนั้นเราทำไมตัดสินใจน้องมาที่นี่
ก็หนึ่งก็คือก็มีคนแนะนำนะครับว่าเป็นโรงเรียนที่ดีนะครับ ทางผู้ปกครองซึ่งเป็นผู้ปกครองอย่างพวกเราก็อยากจะให้ลูกเราเนี่ย ได้รับโอกาสที่ดีที่สุด ถ้าเราสามารถจะให้โอกาสอะไรเขาได้นะครับ ก็เลยเป็นตัวเลือกโรงเรียนหนึ่งที่เราอยากให้น้องเข้ามาเรียนนะครับ
หลังเกิดเหตุแล้วเนี่ยค่ะ ในส่วนของน้องเองในฐานะคนเจ็บและในฐานะของ พ่อของน้องที่เสียไป การเยียวยาจากทางโรงเรียนเนี่ยค่ะ ในความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้าง
อ๋อก็คือโอเคครับเขาก็วิ่งเต้นดูแลให้ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงพยาบาลแล้วก็ในเรื่องของการจัดทำเตรียมงานศพเพราะว่าเขาก็ ทำ เขาก็รู้สึก ถึงความเสียใจความสูญเสียในครั้งนี้ ไม่ได้น้อยไปกว่าคนที่เป็นผู้ปกครองหรอกครับครับผม